มือถือของท่านมีค่ากรุณาใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็น เอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าต้นไม้หนึ่งต้น มันว่ามันจะมีมากกว่านั้นนะ หรือว่ามันมีแค่สี่นะ ถ้ามันมีมากกว่านั้น จะต้องขึ้นมา อยู่ห้องเรา เราที่ห้องนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันที่16นี้อาจารย์ซื้อมาแล้วใบหนึ่ง
ซื้อไม่ใช่ตัวเอง
6 ล้าน
ห้องเรามีพัดลมเฮียสองตัวเอง
วันไหนถ้าห้องฉันมีทีวีอยู่เดี๋ยวฉันก็จะวิ่งมา นะครับ คำว่าอาศัยเพศมันไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นเมล็ดนะครับ ปลายทางของมันอาจจะไม่ใช่เมล็ดไม่ได้คิดถึงเห็ด ลองให้ครอบคลุมนะลองให้ครอบคลุมก่อนแต่มันไม่มีเมล็ดนะครับแล้วมันขยายพันธุ์ด้วยวิธีไหนอ่ะ ซึ่งมันต้องเป็นแบบอาศัยเพศอยู่แล้วเพราะว่ามัน
เอา อ่ะลองดูให้สวยสด
ยามันดูไม่ได้เป็น